2อยู่กัน EP 2นะครับ นี่ครับทุกคนผมจะใช้บล็อกนี้นะ เอากระหลังออก จากนั้นผมจะใช้แบบนี้นะ แล้วซึ่งมันจะมีฟองอากาศใช่ไหม คนขอลองสังเกตนะ ถ้าเกิดผมปิดอย่างเงี้ย โอ้สังเกตแล้วดิ นี่ถ้าเกิดปิดอย่างนี้มันจะได้นะครับ แล้วคนถ้าเกิดสงสัยอะไรตรงไหนก็บอกผมได้นะ มีปัญหาอะไรก็ถามผมได้ และซึ่งผมสังเกตอยู่ตรงนึงนะ คือไมค์ครับมันสามารถทำยังไงอะไรได้มั่งก็อย่าลืมบอกผมด้วยแล้วกันเนาะ โอ้ย <coughs> เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ก็แบบคือ อยากจะ หาอะไร ที่มันได้พอได้อะไรหน่อยเงี้ย แต่ก็ไม่ได้ครับ เดี๋ยว เอาเวลาว่างๆผมนั้นจะ <coughs> ไป หาตัดต่อคลิปแล้วกันเนาะหาแอปตัดต่อวิดีโอเนาะ น่าจะได้อยู่นะ หวังว่านะ ก็ หาบล็อกอะไรดีวะ โอ้ อ้าว เนี่ยทุกคน เราต้องคอยเวลาวงเวียนของไอยาเนี่ยด้วย นี่เห็นไหมมันอยู่ใกล้บ้านผมพอดีเออลืมบอกไปอย่าทุบตรงนี้นะถ้าเกิดใครยังเล่นนะอย่าทุบนะ มันเป็นกล่องอะมันจะมีกล่องอยู่ตรงนั้นนะ เออหรือว่า แล้วผมอาจจะปายานี้ไว้ตลอดเลยเพื่อเป็นการทำเสียงกระจกแตกสำหรับคนที่แบบว่า ไม่รู้วิธีการทำกระจกแตกแบบ โดยไม่ต้องทุบกระจกนี่ไง ซึ่งมันจะง่ายมากแต่ทุกคนอ่ะไม่ต้องแบบ